เอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วนะครับนี่พี่แว่นคนเดิมน้องนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับแลนมือถือที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาเหลือเกิน พี่สอนโหลดหน่อยครับ พี่สอนนู่นนี่นั่นหน่อยครับ แล้วจริงหรือเปล่าที่ iOS มาแล้วนะครับ ก็ ตอบเลยว่าจริงiOS สามารถเล่นได้แล้วนะครับ วันนี้ แอดแบงค์มีโทรศัพท์ 2 เครื่องนะครับ เดี๋ยวจะมาโหลดให้ดูเลยนะครับ เครื่องหนึ่งเป็นiOS Phone นะครับ แล้วก็จะมี Android นะครับ ก็เล่นได้หรือเล่นไม่ได้ก็อยู่ที่เครื่องโทรศัพท์ของคุณแล้วล่ะนะครับ ของ แอดแบงค์ เล่นได้ปกตินะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม ใครใจดีคนละไลค์คนละแชร์ให้คลิปนี้ก่อนเลย ไม่ว่าคุณจะเห็นคลิปนี้ใน TikTok ใน Face หรือว่าใน YouTube หรือว่าในกลุ่มไหนก็แล้วแต่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาโหลดทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Android iOS แล้วก็เป็น Emulator นะครับ ไปดูกันว่าโหลดยังไงเนาะบอกไว้ก่อนนะครับ ชื่อของแลนมือถือตอนนี้นะครับ ก็จะมี Ran Mobile Mastercard อันนี้เป็นชื่อแรก เป็นเซิร์ฟแรกนะครับ กับอีกชื่อหนึ่งก็คือ Ran Rivalis นะครับ แต่ Ran Rivalis เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ายังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับ ไปดู
ก็จะเริ่มที่ Android ก่อนเลยนะครับทุกคนก็เสียงไมค์ก็จะกากๆหน่อยนะ ผมใช้มือถือรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆผมว่ามือถือตึงกว่าผมอีกก็เข้าไปที่ Play Store ได้เลย นะครับ จากนั้นก็ค้นหา นะครับ ตรงนี้ search คำว่า Ran Mobile นี่จะเห็นเลยเห็นไหมครับ Ran Mobile Mastercard กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเริ่มเล่นได้เลย นี่ก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ ก็ติดตั้ง Android เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยทุกคน เอามาทุกคนนะครับ มาดูในตัวส่วนของ iOS กันบ้างดีกว่านะครับ ให้เราเข้าตัว Chrome เข้าไปนะครับ ตัวดาวน์โหลดอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะเข้าไปนะครับในเว็บไซต์นะ ในเบราว์เซอร์ จากนั้นก็ search คำว่า Ran Mobile iOS นะครับ คุณจะเห็นหน้าตาแบบนี้สังเกตดูนะครับ อันแรกเลย กดเข้าไป จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา อยู่ไหนวะ นี่จะเห็นตรงนี้นะครับ ตัว Get Start นะครับ ก็กดดาวน์โหลด จากนั้นกดดาวน์โหลดเข้าไป ก็ จะเห็นตัวข้างล่างนี้นะครับ iOS Test Flight นะครับ จะเป็นตัว test นะทุกคน ก็กดดาวน์โหลดเข้าไป จากนั้นกดดาวน์โหลด Test Flight ก่อนนะครับ เราต้องดาวน์โหลดอันนี้อันแรกนะ ขั้นตอนแรกนะครับ อ่านภาษาไทยด้วยอ่านนะครับ อ่าน ไม่อ่านมึงเล่นไม่ได้นะครับ กดดาวน์โหลดตัว Test Flight ไป จากนั้นเราไม่ต้องกดเปิดนะทุกคน เราไม่ต้องกดเปิดนะครับ กดกลับเข้าไปหนึ่งทีนะครับจากนั้นกดเข้ามาที่เบราว์เซอร์ต่ออีกที นี่ กดกลับมาหน้านี้ นะครับ เราไม่ต้องกดเปิด จากนั้นนะครับ กดดูใน TestFlight จากนั้นกดอนุญาต นี่ จากนั้นกดอนุญาตอีกทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดติดตั้ง เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นกดเปิดเข้าไป เราก็จะ กดถัดไปนะครับ นี่ก็จะเข้ามาเป็นตัว แลนมือถือแบบ iOS นะครับ แล้วก็สามารถเลือกเซิร์ฟเข้าไปเล่นได้เห็นไหมทุกคน นี่ก็ปกติเลยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับแลนมือถือใน iOS เนาะ
ก็จบไปนะครับสำหรับในตัวส่วนของมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็แล้วแต่นะครับ มาถึงขนาดนี้แล้วใครยังไม่กดไลค์อีกคลิปหน้ากูไม่ทำแล้วนะไปหาโหลดกันเองนะครับ ก็มาดูในตัวส่วนของ Emulator มาดีกว่านะครับ บางคนอาจจะใช้ MuMu บางคนอาจจะใช้ตัวอะไรแล้วแต่นะครับ LD Player นะครับ โปรแกรมเล่นผ่านคอมอ่ะนะครับ ก็เราก็จะโหลดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะดาวน์โหลดตัว APK ตรงนี้นะครับ นี่ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด ปิดไปนะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยก็รอมันโหลดเสร็จก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ง่ายดีนะ ไม่ชัวร์นะว่าหลายคนใช้โปรแกรมอะไรกันบ้าง บางคนใช้ BlueStacks แต่ผมใช้ MuMu ไง MuMu Player นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ตัว Emulator เล่นผ่านคอมอะว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรากดเปิดเลยนะครับ ถ้าเรามีตัว Emulator อยู่แล้วนามสกุลไฟล์มันจะ run auto เข้าตัว Emulator เราเลยนะครับ มันง่ายมากๆต่อการเล่นเนาะ โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมมีปัญหากับตัวMuMu นิดนึงนะครับ มัน run ตัวเกมแลนมือถือแล้วมันเด้งอะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับที่จริงมันต้องเข้าไปนั่ง setting โปรแกรมมันด้วยว่าทำไมมันถึงจะไม่เด้งทำไมครับ ก็ผมเปลี่ยนมาใช้ BlueStacks แทนก็สามารถเข้าได้ปกตินะครับ ก็ในตัวส่วนของ ตัวไฟล์ที่โหลดมาเราก็ลากใส่เลยนะครับ ก็จบเลยกูต้องทำให้ดูใช่ไหมนี่แบบนี้ใช่ไหมนี่แบบนี้เนี่ยก็แบบนี้นะครับ ก็ไฟล์ที่เราโหลดมาหน้าตาจะเป็น นี่ตัวไฟล์ที่เราโหลดมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ยแบบนี้เห็นไหมนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่นะครับจะเป็น APK อย่างนี้เราก็ลากใส่นะครับลากใส่อย่างนี้นะครับมันก็จะติดตั้งให้อัตโนมัติแล้วก็เข้าเกมได้นะครับ ในตัวส่วนของLAN Master Class เนาะ มาต่อทุกคนนะครับในตัวส่วนของแลนมือถืออีกเซิร์ฟหนึ่งนะก็คือแลนมือถือ Academia Rivalis นะครับหรือว่า Rivalis Academia นั่นเองนะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าค่ายเนี่ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่มีการอัปเดต Facebook มาตั้งแต่ เดือนกรกฎานะครับ เดือนนี้มันตุลาใช่ไหมเดือนที่แล้วนะครับคือหน้าเพจแม่งไม่มีการอัปเดตแต่ตัวเกมมันยังเข้าเล่นได้อยู่นะมันยังมีให้โหลดอยู่มันยังมีคนเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปโหลดแล้วกันนะครับว่าโหลดยังไงเนาะ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ จะเป็นลิงก์นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดกันได้นี่นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นไฟล์ APK เหมือนเดิมนะครับ เราก็ลากใส่ตัว Emulator ของเราได้เลยนะ Mumu LD หรือว่าจะเป็นตัว BlueStack ก็ได้หมดนะครับ ก็ลากไฟล์ใส่ตัว Emulator แล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่แบบนี้นะครับ มันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันพัฒนาอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ทำไมมันไม่อัปเดตหน้าเพจนะครับ ไม่รู้มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่ตัวเกมก็ยังมีให้ดาวน์โหลดอยู่ ตัวเกมก็ยังมีให้ดาวน์โหลดอยู่ ก็ไปเลือกเล่นกันได้นี่อย่างเงี้ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูแล้วกันนะ อ่ะก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็ให้กด create สร้างตัวเดี๋ยวผมจะปิดหน้าผมก่อนนะ เอาไว้นี่ก็ได้ ดีป่ะ นะครับ ก็กด create นะครับ สร้างตัวตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น Rivalis นะทุกคนนี่หน้าตาเคีย Rivalis ทำไมมันดูดีจังวะ โคตรดีนะครับ Rivalis ดูดิ มีหน้ามีผมมีอะไรด้วยอ่ะโคตรดีอ่ะทุกคนถือว่าทำมาดีนะทุกคนทำมาดีมากเลย เลือกสายได้นะครับ ดูดิ เชี่ยงเจ๋ง โคตร โคตรเจ๋งนะครับทำมาดีมากเอ้ย Rivalis ใช้ได้เลยนะ ดูดิ ดูดิ มี4สายให้เลือกนะครับ มี Brawler มี Swordsman มี Archer แล้วก็มี Shaman นะครับ มีโรงเรียนด้วย Scarlet Gate มี Mystic Peak นะครับ ชีตอย่างเจ๋ง เจ๋งดีกว่านะครับ ก็มีเลือกผมด้วยนะครับ ก็ผมจะสร้างตัว ไปวิ่งเล่นดูแล้วกัน ดีไหม สร้างวิ่งเล่นดูแล้วกันนะครับ สร้างชื่อว่า yes นี่จากนั้นก็กด create name ก็6969คุยตั้งชื่อเลย เฮ้ย ไม่ได้นี่ว่า Miss TPGM 69จากนั้นเราก็กด create not allow อีกไอ้เชี่ย create ไม่ได้ C danger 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 07ได้แน่นอนชื่อนี้ นี่เชี่ยงเท่อะ select server นะครับนี่กดเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ กดที่ตัวเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็เด้งเข้าไปเองอะ เสียงเกมดังปะวะเดี๋ยวผมฟังก่อนนะ ทำเล่นไป เฮ้ยภาพสวยอยู่นะทุกคนดูดิ ผมปิดทำก่อน ภาพอย่างสวย เชฟภาพโคตรสวยอ่ะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย กูนึกว่าแลนจริงไอ้เหี้ยภาพสวยมาก นี่เลเวลขึ้นด้วยเป็นไงอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสอนโหลด Ran Master Class แล้วก็ Ran Rivalis Academia นะครับเพื่อนชอบขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ใครใจดีฝากสแปมไลค์แชร์ให้กันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok TPGM Facebook TPGM หรือว่าจะเป็น YouTube TPGM นะครับ ข้อมูลหลักๆจะอยู่ใน YouTube นะทุกคนไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ใครชอบอย่าลืมกดติดตามไปเยอะล่ะ